เฮ้ยทุกคนตอนนี้อยู่ที่ ร้านเฮียเรามาอัปเดตดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีนี่มา
มีอะไรมามีอะไรมา
เซนไซยา
เซนเซย่านี่มา
<laughs>
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเฮีย
นี่ตัวนี้
นี่ อันนี้อะไรเซนเซย่า โอ้โห
ตัวนี้
ราคาเท่าไหร่ครับเฮีย
2,100นี่เฮียดู body ก่อน
นี่ โอ้ยหนักๆเลย
body เป็น metal นะ body เหล็ก
นี่ body เหล็กนะแล้วก็นี่เป็นชุดเกราะสีเงินเลย
นี่อาวุธก็เป็นเหล็ก
นี่ อาวุธก็เป็นเหล็กโอ้โหเฮ้ยแต่สีสวยนะสีสวยสีสวยสีสวย
นี่อาวุธก็เป็นเหล็ก สีสด
นี่แล้วก็มีผมมีอะไรไงฮะ
มีผมมีมืออะไรใส่เข้าไป
มีมือนี่กี่บาทเนี่ย
อันนี้2,100
2,100เฮ้ยงานดีงานเหล็ก
เป็นงานเหล็กงานเหล็ก
งานเหล็กงานเหล็กโอ้โห
แต่ว่าวันนี้อาจจะแหวกแนวหน่อยนึงนะ
แหวกแนวเหรอ
มีนี่เฮียเคยเห็นอย่างอุลตร้าแมน
มีอะไรเฮ้ย อุลตร้าแมน นี่กล่องเป็นอย่างงี้1,350
เปิดไฟได้นะ
ไอ้ยะ
เปิดไฟได้ใช้แม่เหล็กเปิดนี่
นี่เฮียกรีดให้ดูเลยเว้ยแกะสดๆนี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านฮอตช็อปชั้น2นะเว้ย
แกะ สดๆเลยแกะสดๆ อันนี้สดๆเลย
ตรงแม็กนะ นี่เฮียเขาแกะสดแกะสด นี่สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับนี่เป็นกล่องแข็งมาเลยนะครับผมนี่ฝาพับฝั่งนี้เอ้ยโอ้โห
เปิดยังไงวะ เปิดยังไงวะ นี่ 1 ต่ออะไรเนี่ย1 ต่อ 6 ป่ะ
น่าจะ 1 ต่อ 1 ต่อ 9 อะไรประมาณนี้นะนี่
นี่ชุดอาวุธ
ปล่อยแสงอย่างนี้มีมือมาให้3คู่นะที่ตัวด้วยแล้วก็มีเอฟเฟกต์นะนี่แล้วมีฐานมาให้ด้วยนี่
ไอตัวนี้น่าจะเป็นแท่งแม่เหล็กที่จี้เปิดปิดไฟได้
แท่งแม่เหล็ก เปิดปิดไฟอ๋
ที่ตากับที่หน้าอก
อที่ตากับที่หน้าอก
ใช่อันนี้เปิดได้นะ
นี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่ถ้าใครชอบอุลตร้าแมนนั้นจัดได้เลยเพราะจริงๆแล้วเนี่ย1,000 กว่าบาทนี่มีตามาให้นะแล้วมีไฟด้วยโอ้โหสุดติงสุดติง
มีไฟ ผมมีถ่ายวิดีโอไว้
เอ้ยนี่สุดยอดเลยนะ1,350 บาทนี่ของแปลกเฮียบอกของแปลกไง
เป็นแหวกแนวไปหน่อยนึง
นี่อันนี้ มีในถาดมานี่มีมาให้แบบนี้นะแล้วก็กล่องเป็นแบบนี้เลย นี่ กล่องแม่เหล็กด้วย โคตรเท่นี่เราดูเอฟเฟกต์
นี่อันนี้มาใหม่ของคอส
นี่ เฮียนี่
นี่ จี้ไป
เอ้ย
นี่แล้วก็จี้อีกทีนึงไฟกระพริบ
เฮ้ยลูกเล่นเยอะ
นี่
นี่
ปิด อ้าวสวัสดีฮะ
1,390 ต้องจัดนะ นี่ หน้าตาเป็นแบบนี้อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
อุลตร้าแมน อันนี้กล่องคอส
โอ้ย
ธรรมดาที่วางเซนเซย่าเนี่ย เป็นกล่องพลาสติกนะแต่ว่าเป็นก๊อตคอส
อ๋อ ก็คือว่าใครมีหุ่น
มี12 กล่องเอาหุ่นไปยืนแล้วไปวางข้างหน้าหุ่นอย่างนี้
แล้วก็เอามาใส่ นี่แล้วก็มี
เป็น 10อันนี้ไว้สะพายเป็นเป้
อ๋อนี่มาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะเนี่ย
สะพายเป็นเป้ได้ แจ็คโด
นี่
แจ็คโดค่ายแจ็คโด
อันนี้แจ็คโดนะสำหรับคนที่มีเซนสยาอยู่แล้วนี่เท่าไหร่กี่บาทเนี่ย
อันนี้มันเท่าไหร่ผมจำไม่ได้
อ๋อ ก็ใครอยาก
4,400
แต่คือเป็นสีทองมาเลยนะนี่
เป็นกล่องนะ
กล่องคอร์ส
ไม่ใช่เป็นตัวนะ เป็นกล่อง
แล้วก็มีเบนู
มี รอบนี้มาเซนไซย่าเยอะ
เยอะใช่ไหม
ใช่ ส่วนกันดั้มต้องรอรอบหน้า
กันดั้มรอรอบหน้า
รอบหน้ากันดั้ม
มีเบนูมานะคะ
นี่เบนนู
เบนูเดี๋ยวแกะให้ดู
นี่ เบนนู
อันนี้คือ body เหล็กเหมือนกัน
เหรอ
body เหล็กเหมือนกับตะกี้
เฮียบอกแล้วว่าแกะสดให้ดูนะ
แกะสดสด
กรีดกันแบบเรียว
กรีดกันแบบสดๆนี่ โอ้ยยะ
นี่มันเป็นปีก
โอ้ยอลังการว่ะ นี่มีชุดเกราะมีปีกมีหน้ากากนี่เห็นไหมนี่แล้วก็ตัว
ใช่ อันนี้หนัก อันนี้หนักอยู่
นี่
อันนี้ body metal
เป็น die-cast มาเลยแล้วก็เป็นชุดเกราะชุดเกราะชุดเกราะอันนี้สวยถ้าใครสายแบบ
เป็นเหล็ก ไหนอีกาดำนะตัวนี้
อีกาดำนี่สวยงามนะครับนี่
อีกาดำ
นูมีไหมนูยังไม่มาอีกเหรอ
นูยังครับ นูน่าจะรอเดือนหน้า
Okay.
ขายมาเท่าไหร่ก็หมดนะผมว่านะ
เดือนหน้า ใช่
นี่สวยงาม
เดือนหน้ามาอีก ประมาณ20ตัว
20 ตัวมีเจ้าของไหม
มีนิดนึง
มีนิดนึง
ยังเหลืออีกเยอะอยู่
ก็ถ้าเกิดยังไงก็โทรมาจองได้ไหม
ก็ ได้เลยครับ ติดตามเพจได้ครับ
นี่เข้าไปที่
Okay.
ทักมาได้เลย
Hot Shop ติดตามได้นี่มีของโรลลิ่งก็มี
โรลลิ่งมี
นี่ Mark 5ก็มี นะมีสาวๆนี่เห็นไหม นะ นี่ไอรอนแมนครึ่งตัวก็มีนะครับผมอ่ะไปละนี่มีอะไรมีอะไรมีอะไรอีกมีอะไรอีก
Okay.
นี่
นึกไม่ออก
MU นี่ก็สวยไอตัวนี้เนี่ยไอตัวเนี้ย
นึกไม่ออก
นี่
มิวทู
เนี่ยมีนี่ไดโนเสาร์
เอ้ย
ทรานส์ฟอร์เมอร์
อ๋อ
กิมล็อก
ภาคนี้เลยใช่ไหม
กิมล็อกนี่มีอาวุธ
นี่ โอ้โหโคตรใหญ่อะ หางยาว 2,000 บาทนะ
ตัวหนึ่ง2,000เป็น die-cast
โอ้โห
แปลงร่างได้
นี่ Transformer นี่แปลงร่างได้ดูดินี่
แปลงได้ทุกตัวเลย
นี่ดูโอ้โห นี่เรามาอัปเดตดูฝั่งนี้ดูฝั่งข้างหน้านี่ดีกว่าทุกคน
ลองดูพวกเมทัลบิว
เฮ้ย
มีนิดหน่อย
อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คือตัวไหน
อันนี้ก็คืออันนี้ครับ
อ๋อ อันนี้โปสเตอร์มัน
อันนี้เป็นโปสเตอร์เขา
จริงๆแล้วอยากได้นะ เดี๋ยวต้องหาเวลาประกอบนะ ก็อดซิลล่าใครจะซื้อไปเลี้ยงก็ได้นะครับตัวละ180 บาทนะ
ไม่ต้องให้ข้าวเลยพี่
ไม่ต้องให้ข้าวด้วยนะ นี่น้องสาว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 ๆนะนี่มีเพียบนะ อยากได้ก็ลองดูนะจ๊ะนี่เฮ้ย
Okay.
อันนี้ก็มาใหม่นี่ฮันแอนคิวนะ1,500งานดี นะครับ แล้วก็สาวๆนี่รูริงนี่แล้วก็ไอตัวนี้ จัดนะครับผม
งูไม่มี
สีใหม่
งูไม่มี
ตัวนี้ โอ้โคตรดีเลยนะ
มีอะไรบ้างวะปลา
ถ้าใครอยากได้
หมด
เข้ามาถามถ้านู 1:60นะมาที่ร้านเฮียได้เลยนะครับผม
Okay.
นะเดี๋ยวว่าจะซื้อก็ซิล่าไปเลี้ยงสัก 4-5 ตัว <laughs> ไปดีกว่าปะนะ เอาก็ซิล่าไปเฝ้าร้านนะแล้วลองดูแล้วกัน
อุลตร้าแมน
นะ โอ้โห เพียบนี่
ก็เซตดี
ข้างในก็จะเป็น
เปิดไฟได้
เซนสยาเพียบเลย โอเคไปแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาใหม่
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
A few moments later.
นี่เรามาร้านนี่ อมรมาร์ทนะซึ่ง ร้านใหม่เลยยังไม่เคยเห็นเลยนี่มาดูกันข้างในจริงๆร้านไม่ได้ใหญ่นะครับผมแต่คือว่า
เล็กๆเลย
เอ้ยของเขาวางแล้วแบบน่าดูอ่ะนี่มาดูด้านหน้านี่ก่อนนี่จริงๆแล้วขายเป็นอะไรขายพวก
Okay.
figure พวกของอันนี้นะนี่ กล่องเบิร์นนะครับผมอันนี้เป็น Transformer นะแล้วก็ยกเซตนี่ 5,900 มีตัวไหนบ้างนะนี่เต่านินจา1 2 3 4แต่ละตัวนี่ เฮ้ยเจ๋งดีว่ะนะเขาเริ่มขายนี่ยังเป็น Transformer เนี่ยไอตัวที่เป็นเสืออะไรเงี้ยแต่เนี่ยดูพวกอย่างเงี้ยสีสวยนะเห็นไหม
Okay.
เนี่ยดูดิ
ตัวในการ์ตูน
ตัวในการ์ตูนเนี่ยสีอันนี้สวยเลยเนี่ยดูดิ
มันอยู่ข้างใน
นะนี่ แล้วก็นี่ครับ Transformer นะครับผม The
พอเล่น
Foreign นะครับผมนี่เรามาดูนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อันนี้ Ant-Man
สตาร์ลอร์ดพี่
Star-Lord ดูเหมือนกันเลยนะนี่แล้วก็นี่มีสตีฟด้วยใช่ไหมไอตัวอะไรนะ
เขี้ยวกุดพี่
ไอเขี้ยวกุดใช่ไหม
ใช่
คือ เยอะอันนี้คือด้านหน้าของเขาเข้ามาด้านในนี่ดูดิดูดิ Transformer นี่จริงๆแล้วขาย Transformer ล้วนๆเลยเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยใช่ไหม คือบางทีอ่ะบางทีเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะเนี่ยตัวละครมันมีเยอะมากเลยทุกคนดูดิ
การ์ตูนเลยเนี่ยพี่
ในการ์ตูนเลย
Okay.
เนี่ย นี่อย่างนี้นี่ อย่างจ้าบอย่างจ้าบ เอ้ยอยู่ชั้น5นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย Transformer มีหลากหลายหลากหลายร่างหลากหลายแบบหลากหลายนี่เลย
สตาร์วอล
นี่ Star Wars นะนี่แล้วก็มีนี่ไอเนี่ยไอลิงเนี้ย Power Puff ใช่ไหม
ไม่รู้
Power Puff Girl เนี่ยโมโจโจโจไงเห็นไหม เนี่ย Transformer เยอะมากแล้วก็มีพวก soft พวกนี้เนี่ย นี่อย่างเงี้ยเนี่ย
งานยาง
งานยางนะ
Okay.
นี่ แล้วก็ข้างในนี่เห็นไหม
โลกิ
โลกินะโลกินี่แต่ละตัวนี่เห็นไหม เนี่ยดูดิ เขาเรียกนี่โจ๊กเกอร์ก็มีนะ Iron Studio
แบ็คเพนเทอร์พี่
นี่ วากันดา
แบ็คซูเปอร์แมน
นี่ แฮร์รี่พอตเตอร์ก็มีนะ พาทุกคนมาดูนะร้านเปิดใหม่เนี่ยแต่ละของเนี่ยเห็นไหมราคาพิเศษคือจริงๆมันจะมีคนที่แบบเล่นและนี่
Okay.
Iron Man นี่ ค่ายนี้นะ Iron Studio Patriot นะ
นี่หนังเก่า Back to the Future
Back to the Future นะนี่เอามา ดูนี่
Star Wars พี่
Star Wars Star Wars Star Wars ตัวละคร Star Wars
Okay.
นี่แต่ละตัวนี่ยังจ้าบ สวยๆทั้งนั้นเลยอะครับทุกคนนะฮะแล้วพวก Adventure ใช่ไหม Marvel Adventure ทั้งนั้นเลย
Wow.
นี่ นี่นี่นี่ นี่ดูดีอ่ะ มีเยอะนะจริงๆนะเข้ามาดูมันก็เพลินดีเหมือนกันเพราะมันเป็นแบบกล่องเล็กๆต้องมานั่งแบบนั่งดูนั่งหรือนั่งอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นร้านนี้อยู่ที่ชั้น 5นะเฮียคิดว่าเขาน่าจะมี เพจมีอะไรเงี้ย
No.
นะเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยสวยๆเนี่ยไอตัวเนี้ยสวย สีสวยนะ ชอบนี่กล่องใหญ่ 25,000 อะไรเนี่ย อันนี้อะไรก็อดซิลล่า
Wow.
โอ้โห นี่นะ
ที่มี800ตัวพี่
อันนี้ใช่ไหมแปะแล้วตัว
นี่ตัวที่ 271
นี่ ตัวที่271 ทับ 800
แต่นี้มันรวม
Okay.
โอ้โหถ้าใครอยากมาดูนะร้านนี้นะอมรมาดนะอยู่ที่ชั้น 5 เมกะพลาซ่าอยู่ตรงสวัสดีครับอ้าว
ขึ้นบันไดเลื่อนมา กันดั้มกันมา ทักคนแรก
ผมมาเลยนะ
มานี่เลย
ครับผม
นี่ ก็เนี่ยครับร้านอมรมาดนะอยู่ที่ ชั้น 5 เมกะพลาซ่าถ้าใครมาอยากดูของแปลกๆพวก
Okay.
Transformer พวกค่ายที่เราไม่เคยเห็นกันนะพวก Iron Studio พวก งานเนี่ย Hasbro ที่เป็น Transformer พวกอะไรต่างๆเนี่ยหน้ากากหมวก พวก Star Wars ด้วยนะก็มาลองดูร้านนี้นะชั้น
Okay.
5 นะจ๊ะไปแล้ววันนี้พามาดูเจอร้านใหม่ก็เลยถ่ายมาให้ผู้คนได้ดูนะจะได้ไม่เบื่อกันนะจ๊ะไปแล้วจ้ะคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะไปบ๊ายบายสวัสดีครับ